สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับ พาพี่พาน้องออกมาต่อนกเขาคือเก่าครับผมพี่น้อง วันนี้ก็มาไก่เติบอยู่ เอาเจ้าเสือล่องครับออกมาพี่น้อง นี่ครับเจ้าเสือล่อง ก็มาหมายที่เอาเจ้าซี่มามาจัดริวตันนะครับ แต่ว่าก็ขยับเข้ามา นี่ครับสภาพไม้ นี่ครับถ้าฟังนี่เป็นโคกด้วยครับนี่ครับเป็นโคกครับ เป็นโคกครับผมนี่เป็นไห้หน้าพี่น้องไห้หน้าอยู่กลางโคกเลย ฟังนั่นกับครับ สภาพไม้ ไปใส่ต้นนี้แหละครับนี่ สิเป็นจังได ใส่บ่ได้ก็สิไปใส่ต้นนั่นแหละครับผม นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ นี่นกขันอยู่ครับผม เจ้าริวตันผมได้อยู่ประมาณนั้นพุ่นเด้อครับพี่น้องเจ้าริวตันครับที่เอาเจ้าเสียมามาจัดครับผมได้อยู่ฟังซื้อนั่นพุ่นครับ นี่ต้องยับขึ้นมาอีกหน่อย ขี่มอเตอร์ไซค์หมุนเข้ามาเลยพี่น้อง บูเข้ามาเลยครับผมหุ่นทางอลาดเข้ามาพุ่น ให้หน้าพาให้หน้ามาเลย ไปครับไปรู้น้ำกันมั้นี่เจ้า เสือล่องสิมีผลงานบ่คือจังได คือสิ ลองแรงอีกคือเก่า ขั้น ขั้นนั้น ไฟนี่บ่ได้ก็สิเปลี่ยนซื้อแล้วครับเป็นเป็นเสือเหยแล้วครับบัดนี้ เหยออกเบิดแล้ว ความมัน ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับผม นกปลาเขารวมนะครับพี่น้อง ตอนนกปลาอยู่ปลายครับผมพี่น้อง ปูนครับปลายเท่าแดเลย นกปลาน่าจะเห็นผมแล้วครับผมพี่น้องเพราะตอนเขามาตอนแรกนี่คู่เลยครับผม วันนี้ ยืนเที่ยงที่ดีเลย นั่นครับเจ้าเสือล่องพี่น้อง มีนกปลาเป็นเขาร่วมสองตัวครับตอนนี้เด้อพี่น้อง นกตัวอยู่ด้านบนขยับลงมาแล้วครับผมตอนนี้อยู่อ่า อยู่กลางจอครับอยู่ไปปลายจอพอดีเลยครับผมพี่น้อง อีกตัวนึงเขาอยู่กลางต้นครับ เจ้าเสือลองกำลังดึงเอาเต็มที่ครับผมพี่น้อง บูดูว่าสิยอมขยับลงมาอีกบ่ เจอของดีแล้วครับพี่น้อง นกปลาคู่อ้างตลอดครับผม มีอีกตัวนึงเขามาครับพอดีครับบินเขามาอยู่ปลายไม้ ก็เลยคู่ครับผมนะครับ ตัวเมียครับตัวเมียเขามาพี่น้อง เดี๋ยวผมฟังกันครับกันเด้อครับมันอ้างตลอดบ่ บ่ตลอดครับผม แต่ว่าอ้างแต่ว่าอ้างอ้างทุกอ้างหนาครับผม โอ้ยคันตัวเมียมาสิยันไปอลาดน้ำกันอยู่พี่น้อง อ้างสองครับอ้างสอง บางยกสองครับผม โอ้ยคือบ่เนาะ คำแล้วครับพระตีกองแรงแล้วพี่น้อง เจ้าเสือลองกันดึงอยู่อย่างโตตายครับพี่น้องเฮ็ดดีโพด บ่เศร้าศพเศร้าปากแต่ว่านกป่าบ่ขาลงครับ โอ้ยอยู่ไปไหม นกป่าเข้ามาอีกตัวแล้วครับพี่น้องเป็นสามแล้วครับพันนี้ เขาไปอย่างเดียวเลยครับ โอ้ย ลงให้บ่เนาะ อยู่เทิงแท้เนาะ เขามาอีกแล้วครับเขามาอีกแล้วของย่านี่ มาอีกแล้วครับ มุนอุ้ยปุ้ยระบาดนี่ นกป่าเขาร่วมสี่ตัวพี่น้อง แต่ว่าเถียงอยู่ตัวเดียวไปขอนอยู่เทิงปลายไม้เบิดครับ สงสัยเป็นพ่อแม่ลูกครับผมพี่น้อง ขอนอีเล่อยู่เทิงปลายเลยครับผม มีตัวเดียวที่เถียงครับ ตัวคู่อ้างครับผม เจ้า เสือล่องก็ดึงลงมาจ้างจ้างตัวตายครับบ่ลงครับพี่น้อง ว่าตุดปูดติดเป็ดอยู่เทิงๆคุณ สิบ่หลงกลอยู่บ่เฮ้ยจังได สิมีมารบ่เจ้าเสือล่อง นกป่าขยับลงมาแล้วครับพี่น้อง หันแล้วครับผมหันแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับลงมาแล้ว โอ้ ว่าอยู่ป่ายเป็นชั่วโมงกว่าพี่น้อง เพิ่งสิย่อมขยับลงมาครับผม นกป่าตัวนี้มีอ้างนะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นเสียงหน่อยครับผม กาดิ่งพระสุธาลงมาใส่บอสล่ะ โอ้ยคันได้มานั่งนิ่งๆสิเลย ดนอยู่ครับพี่น้อง บ่มีการขยับตัวเลยบ่มีการหันซ้ายหันขวาเลยครับ นั่งท่าเดียวเลยเที่ยงที่ดีเลย ซุมีอาการแยกๆครับพี่น้องส่งๆสิลงมาอยู่หรือจังได คือสิบินนี้ นะครับผมเออหนาวดังอยู่ เอา โอ้ย ท่าเดิมครับ เอา ดูเลย ลงเลย เอา เจ้า เสือลงกับดินแล้วครับบาดนี้ยางละม้วนแล้วครับพี่น้อง เหนียวอะไรก็ได้ ใจหายแล้วเอา คู่แล้วครับนกปลาคู่ครับ ลงลงไป ลงมาลงมา ปลาคู่ครับผมส่งแกให้แล้วล่ะ นกปลาก็ได้ อึ๊บวาย เอาเอา หาเหลี่ยมหาลายอยู่พี่น้อง ลงแท้ๆละ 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 เอาดิ่งเลยบาดนี้ ดิ่งเลยบาดนี้ ดิ่งเลยบาดนี้ โอ้ เอ้า คือเป็นสั้น ตัวไม้เข้ามาพี่น้อง คือยังไรเข้าบ้านน่ะ มันเลี้ยวติ คือลุกปั๊บเป็นสั้น ฮึ อันนี้ล่ะ เกิดยังขึ้น อุ้ยผมนอนมันดิ่งลงพะเนียดลงยานี่ ลงข้างล่างครับผม โอ้ตัวไม้เข้ามาครับผม คู่เลยครับเขามาคู่ป่ะนี่ สงสัยตัวนั้นย่านครับ ตัวนี้เขามาตัวนั้นบินออกเลย โอ้ยเอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วไปอาลาดเลยพี่น้องมานี่ เปิดอาลาดแล้ว เหลือตัวไม้ครับ โอ้ยเธอสิลงได้ เพิ่นนี้มาได้ใส่บุญนี่ โอ้ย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  สิลงให้ง่ายบ่ละบาทนี่เข้ามาแล้ว โอ้ยจ่อยจัดเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ บอกแล้วบอกเขาเลยครับบาทนี้ ได้แต่สากปาดเสียวครับเจ้าเสือล่องนี่ ผมสิเปลี่ยนชื่อเป็นเสือเหยแล้วเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปลี่ยนชื่อเพิ่นแหละครับผมเสือเหยครับผม บ่ต้องบ่ต้องผวนเด้อพี่น้องเด้อ อ่านว่าเสือเหยซื่อแหละครับผม โอ้ย บอกสองมือมีแต่บาดเสียวมีแต่เกือบได้ครับผมได้แต่เกือบ เฮ็ดดีโพดครับคันดีโพด น้ำไหลไฟใหม่เลย แต่ใบบ่มีเฉลยครับผม ส่วนเจ้าซี่มาผม ขันมารวยคุ้ยขวงครับพี่น้อง ขันขันขานครับ ผัดไม่มีเฉลย ผมละเงืดอยู่ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องบ่ได้พาแป๋วลงหรอกครับผมบ่ได้พาไปเบื้องหน้าเบื้องตาเฉลยทำกันดอก ได้แต่สากบาดเสียวอะ เสียวก็เสียวเท่าเดียวครับบินเซินลงคนละว่ามันซื้อพะเนียดแล้วเบ็บรถว่าซั่นบ่แม่นครับผม เจิดออกเลย เอ้ย ขาดสิได้บินมากคือนกเจ้าครับ ขาดสิบ่ได้ก็บินหนีคือนกเจ้าพี่น้อง เอายามได้สิมีดอกเนาะครับเนาะ มันหันสิได้ ผมสำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้าเสือเหยครับผมต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ กำลังสิเก็บของเมื่อบานครับพี่น้อง บินเข้ามาร่วมอีกแล้วครับผม นะครับนกปลาอยู่ด้านบนเลยครับผม เห็นแต่หน้าเอิกขาวๆอ่ะ โอ้ยเอารุ่นนี้จักตกมึงดูสัน